เราเพิ่งผ่านการระบาดใหญ่ครั้งล่าสุดมาใช่ไหมครับ มันเหมือนกับปริศนาชิ้นยักษ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกเลย แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ผู้เชี่ยวชาญเขารู้ได้ยังไงว่าต้องรับมือกับมันแบบไหนคำตอบทั้งหมดนะครับ มันอยู่ในศาสตร์ที่เรียกว่าระบาดวิทยานี่แหละครับ ซึ่งถ้าจะให้พูดง่ายๆนะ มันก็คืองานของนักสืบดีๆนี่เอง ที่คอยไขความลับของปัญหาสุขภาพต่างๆ ครับ ใช่ครับ เนี่ยแหละคือคำถามสำคัญเลย เวลาที่เราต้องเจอกับศัตรูที่มองไม่เห็นอย่างเชื้อโรคเนี่ย นักระบาดวิทยานี่แหละครับ ที่จะมารับบทเป็นนักสืบ เริ่มการสืบสวนเพื่อหาคำตอบแล้วก็วางแผนรับมือกับมัน เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย การระบาดก็คือปริศนาทางสาธารณสุขนั่นแหละครับ มันเหมือนเป็นคดีปริศนาคดีหนึ่งเลย ที่ต้องมีการสืบสวนอย่างเป็นระบบ หัวใจหลักมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ถ้าเราเปรียบว่าการระบาดคือปริศนา ระบาดวิทยาก็คือชุดเครื่องมือของนักสืบ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยปะติดปะต่อร่องรอยต่างๆ เพื่อไขปริศนาของวิกฤตสุขภาพครั้งนั้นให้ได้ โอเคครับ ในการสืบสวนทุกครั้งเนี่ยเราต้องเริ่มจากผู้ต้องสงสัยหลักก่อนเสมอ ในทางระบาดวิทยา เราจะมาดูกันที่สิ่งที่เรียกว่า สามเหลี่ยมของการเกิดโรคครับ สามเหลี่ยมทางระบาดวิทยาเนี่ยนะครับ มันก็คือผู้ต้องสงสัยหลัก สาม อย่างในการสืบสวนโรคมีอะไรบ้าง ก็จะมี host สิ่งก่อโรค แล้วก็สิ่งแวดล้อม แนวคิดหลักของมันง่ายมากๆเลยครับ คือเรื่องของความสมดุล ถ้า สาม อย่างนี้มันสมดุลกันอยู่ สุขภาพเราก็จะดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สมดุลนี้มันพังลง การระบาดก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้ทันที แล้วการสืบสวนมันก็จะเริ่มจากคำถามง่ายๆ สาม ข้อนี้แหละครับ ข้อแรก host หรือก็คือ ใครป่วย ข้อ สอง สิ่งก่อโรคหรืออะไรทำให้ป่วย และข้อ สาม สิ่งแวดล้อมก็คือ มันแพร่กระจายที่ไหน พอ สาม อย่างนี้มันเสียสมดุลกันเมื่อไหร่ การระบาดก็จะเกิดขึ้นมาได้เลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาลองเปิดแฟ้มคดีของโควิด สิบเก้า กันหน่อย พอเราวิเคราะห์ host หรือคนที่ป่วยก็จะเจอข้อมูลแบบนี้เลยครับ อายุเฉลี่ยของคนที่เสียชีวิตอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ปี แล้วก็เกือบ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะที่มีโรคประจำตัวหรือภาวะอ้วน ข้อมูลนี้เลยครับคือร่องรอยชิ้นสำคัญที่บอกเราเป๊ะๆเลยว่าใครคือกลุ่มเสี่ยง ใครที่ต้องการการปกป้องเป็นพิเศษ เอาล่ะ พอเรารู้จักผู้ต้องสงสัยหลักแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการติดตามร่องรอยของโรคครับ ซึ่งเราจะดูผ่าน สาม มิติด้วยกัน ก็คือ บุคคล สถานที่ และเวลา มันเหมือนนักสืบที่กำลังสร้างแผนที่ของที่เกิดเหตุเลยครับ เขาจะเริ่มตั้งคำถามเลย ใคร ที่ไหน แล้วก็เมื่อไหร่ หลักการนี้แหละครับที่เรียกว่าการดูการกระจายตามบุคคล สถานที่ และเวลา เป็นวิธีพื้นฐานสุดๆ แต่สำคัญมากในการทำความเข้าใจรูปแบบการแพร่ระบาด พอเรามาวิเคราะห์มิติบุคคล โอ้โห ภาพมันชัดขึ้นมาทันทีเลยครับ ดูอย่างแผนภูมินี้สิครับ จะเห็นเลยว่าอัตราการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เนี่ย กลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยคือสูงกว่ากลุ่มอื่นแบบชัดเจนมาก นี่คือหลักฐานที่บอกว่าอายุเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญสุดๆ เลย ต่อมาก็คือการสร้างแผนที่เกิดเหตุหรือสถานที่ครับ นักสืบสาธารณสุขเขาจะติดตามการระบาด ไล่ตั้งแต่ภาพใหญ่ระดับประเทศ ลงมาจังหวัดอำเภอ จนถึงระดับชุมชนเล็กๆเลย เพื่อที่จะหาให้เจอว่าพื้นที่ตรงไหนคือจุดเสี่ยง ตรงไหนที่ต้องการความช่วยเหลือด่วนที่สุด แล้วก็มิติสุดท้ายครับ คือการติดตามไทม์ไลน์หรือเวลา ตรงนี้นักระบาดวิทยาเขาจะใช้กราฟเพื่อดูแนวโน้มเลยว่า เฮ้ย ตอนนี้การระบาดมันกำลังพุ่งขึ้น หรือกำลังลดลง หรือมันมีรูปแบบตามฤดูกาลหรือเปล่า ซึ่งข้อมูลส่วนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป โอเค พอเราได้เบาะแสมาพอสมควรแล้ว ก็ถึงเวลาวัดขนาดของปัญหาแล้วครับ ว่าการระบาดครั้งนี้เนี่ยมันใหญ่แล้วก็รุนแรงแค่ไหนกันแน่ เครื่องมือวัดหลักๆนะครับจะมีอยู่ สอง ตัว ตัวแรกเรียกว่าความชุกหรือ prevalence ตัวนี้จะวัดผู้ป่วยทั้งหมดเลย ทั้งเก่าทั้งใหม่ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมว่าปัญหานี้มันใหญ่แค่ไหนแล้ว ส่วนอีกตัวคืออุบัติการณ์หรือ incidence อันนี้จะวัดเฉพาะเคสใหม่ๆ ที่เพิ่งเกิดขึ้น เพื่อบอกว่าความเสี่ยงณตอนนี้มันสูงแค่ไหน คิดภาพง่ายๆครับ มันเหมือนการดูยอดผู้ป่วยสะสมทั้งหมด เทียบกับยอดผู้ป่วยรายใหม่ในแต่ละวันนั่นแหละครับ แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าโรคนี้มันอันตรายแค่ไหน น่ากลัวแค่ไหน เราก็มีเครื่องมืออีกตัวครับ เรียกว่าอัตราป่วยตาย หรือ Case Fatality Rate ซี เอฟ อาร์ ตัวเลขนี้มันจะบอกเราตรงๆเลยครับว่า ในบรรดาคนที่ป่วยทั้งหมดเนี่ย มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่เสียชีวิต ซึ่งมันคือตัวชี้วัดความรุนแรงของโรคแบบตรงไปตรงมาที่สุดเลย และนี่คือตัวเลข ซี เอฟ อาร์ ของโควิด สิบเก้า จากข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์กันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์หมายความว่ายังไง ก็คือถ้ามีคนป่วย หนึ่งร้อย คน จะมีผู้เสียชีวิตประมาณ หนึ่ง คน ตัวเลขนี้อาจจะดูไม่เยอะ แต่มันคือหลักฐานชิ้นสำคัญมาก ๆ ที่ช่วยให้เราประเมินความรุนแรงของไวรัส และก็วางแผนรับมือได้อย่างเป็นรูปธรรมครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายและสำคัญที่สุดครับ เมื่อนักสืบรวบรวมหลักฐานครบแล้ว ก็ถึงเวลาเปลี่ยนข้อมูลทั้งหมดนั้น สู่การปฏิบัติจริง นี่แหละครับคือบทสรุปของการไขคดีร่องรอยทั้งหมดที่เราเจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าผู้สูงอายุมีความเสี่ยงสูง หรือคนที่มีโรคประจำตัวก็เสี่ยงสูง หลักฐานทั้งหมดนี้มันนำไปสู่แผนปฏิบัติการที่ชัดเจนมาก แล้วก็ช่วยชีวิตคนได้เป็นจำนวนมหาศาลเลย นั่นก็คือการจัดลำดับความสำคัญให้กลุ่มคนเหล่านี้ได้รับวัคซีนก่อนใครเพื่อน มีคำเปรียบเปรยหนึ่งที่ผมว่ามันสรุปภาพรวมทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่างานระบาดวิทยาเนี่ยเปรียบเสมือนช่างเทคนิคที่ใช้เครื่องมือวัดเพื่อตรวจสอบสภาพเครื่องจักรนำไปสู่การซ่อมแซมที่ทันท่วงทีและแม่นยำ ใช่เลยครับ มันคือการตรวจเช็คอย่างเป็นระบบเพื่อวินิจฉัยปัญหาให้ถูกจุด แล้วก็แก้ไขให้ทันเวลานั่นเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันครับว่า เมื่อปริศนาครั้งต่อไปมันเกิดขึ้น ซึ่งมันต้องเกิดขึ้นแน่นอน ตอนนี้เราก็คงพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า นักสืบสาธารณสุขเขาจะมองหาร่องรอยอะไรบ้าง เพื่อไขปริศนา และปกป้องชีวิตของพวกเราทุกคน